สวัสดีครับ วันนี้ TPM MART จะมา สาธิตการใช้งาน ตู้อบผ้า 2 in 1 ครับ สามารถฆ่าเชื้อโรค ธนบัตร และแมสได้ด้วย เดี๋ยวเราจะ ทดลองการใช้งานตู้อบผ้าก่อนนะครับ ขั้นแรกเปิดสวิตช์ จะมีไฟกระพริบตรงนี้ปุ่มซ้ายมือเปิดปิด กด เปิดสวิตช์ตั้งเวลาการอบครั้งละ1ชั่วโมงครับ ประมาณ 60 นาที ถ้าเราต้องการอบผ้ากดตรงกลางครับ ไฟสีแดง จะค่อยๆสว่าง ค่อยๆสว่างขึ้น หลอดไฟจะค่อยๆทำงานสว่างขึ้นสว่างขึ้น ไฟสีแดงนะครับ สังเกตที่หลอดไฟสีแดง อันนี้คือการ อบผ้าฆ่าเชื้อโรค ครับสำหรับสปาร้านบริการร้านเสริมสวยทั่วไป ที่ต้องการความสะอาดในการอบผ้า ครับ ประมาณ นาฬิกาจะถอยหลังเรื่อยๆ ถ้าครบ1ชั่วโมงก็จะหยุดการทำงานตัดการทำงานโดยอัตโนมัติ สังเกตไฟสีแดงนะครับ จะเริ่มติด เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆหลอดไฟสีแดงนะครับ หลอดไฟสีแดงติดแล้ว แสดงว่าเครื่องก็ทำงานแล้วครับ อันนี้คือหน้าที่หนึ่งนะครับในการอบผ้า ครับ ในการอบผ้า ต่อไป อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเราไม่ได้อบผ้าเราอยากจะอบธนบัตร เราก็ ใส่ธนบัตรได้ครับ ใส่ธนบัตร สมมติเราต้องการอบธนบัตรเราก็เปิดฝา ปึ๊บเราเอาธนบัตรเราต้องการฆ่าเชื้อโรคครับ เอาธนบัตรใส่ ฆ่าเชื้อโรค ไหนๆอบแล้วก็เอาแมสใส่ด้วยครับ เอาแมสใส่ข้างบน แมสใส่ข้างบน ปิด ปิดแล้ว แล้วก็อบกดปุ่มแรกครับ อันนี้เป็นหลอด UV ครับ หลอด UVC ในการฆ่าเชื้อโรคครับ อันนี้ สำหรับฆ่าเชื้อโรคพวกแมสโรค แบคทีเรียเชื้อไวรัสอบเงิน ครับ ก็ประมาณสัก 20 นาทีครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งแล้วแต่เราสะดวกครับ ถ้ามีปริมาณเยอะๆเวลาก็มากขึ้นตาม ของที่เราอบครับ ตัวนี้อุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ 20-30 องศานะครับ อันนี้เวลาก็วิ่งลงไปเรื่อยๆครับ อันนี้กรณีที่เราต้องการฆ่าเชื้อโรค ฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ฆ่าเชื้อไวรัส ส่วนมากก็จะนิยมเอาเงินมาอบ เอาเครื่องใช้ เครื่องสำอาง แมส อะไรเงี้ยครับ มาฆ่าเชื้อโรค เพื่อฆ่าเชื้อโรคตอนนี้โรคติดต่อต่างๆ ป้องกันได้ครับ เมื่อเราต้องการพอแล้ว สมมติต้องการพอแล้วนะครับ 20-30 นาทีพอแล้ว เราก็กดปิดได้เลยครับ ปิดเปิดอยู่ปุ่มแรกเนี่ยครับ นี่เปิด ไฟก็จะติดปิด ครับ ถ้าเกิดเราเลิกใช้เครื่อง เราก็ปิดสวิตช์ เป็นอันจบขั้นตอนการใช้งาน ก็เป็นอันเสร็จสิ้นการใช้ เครื่องอบผ้าและฆ่าเชื้อโรคอย่างง่ายๆครับ โดย TPM MART ครับ สนใจสอบถามที่มือถือเพิ่มเติมหรือ ID Line นะครับ 087 369 1177 ขอบคุณครับ